ณตอนนี้เพื่อนๆกำลังประทับใจในสินค้าของ Join&Coin อยู่ใช่ไหมครับ ผมจะบอกงี้นะครับว่าสินค้าที่เพื่อนๆกำลังประทับใจอยู่นี้ เพื่อนๆสามารถที่เป็นเจ้าของมันได้ และสามารถที่จะเอาสินค้าเหล่านี้ไปสร้างรายได้เพิ่มเติมได้ด้วยการแนะนำบอกต่อคนที่เรารู้จัก การที่เราแนะนำบอกต่อไม่ใช่การขาย ไม่ใช่การไปตื้อง้อขอขายเขา แต่มันคือการแนะนำว่าเฮ้ยเราเคยมีประสบการณ์ปัญหาเรื่องอะไร แล้วเราสามารถที่จะใช้สินค้าของ Join&Coin ในการแก้ไขปัญหาให้กับเราได้ เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้คนที่เขามีปัญหาเหมือนกับเราเนี่ยได้รับการแก้ไขเหมือนกับเรา ซึ่งการแนะนำบอกต่อนี้เนี่ยมันส่งผลทำให้เราสามารถสร้างรายได้คืนกลับจากธุรกิจนี้ด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีรายได้ในส่วนนี้ เราจำเป็นต้องสมัครเป็นสมาชิกครับ เราจะต้องมีรหัสสมาชิกของตัวเอง และถ้าเกิดเรามีรหัสสมาชิกของตัวเองแล้ว เราอยากจะทำธุรกิจแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้มีองค์ความรู้มากมายขนาดนั้น เรายังไม่พร้อมที่จะทำธุรกิจขนาดนั้น คือแนะนำบอกต่อได้ แต่ว่าจะจัดส่งของยังไง จะสต็อกของยังไง แล้วคุณบุรินทร์จะช่วยเหลือเราได้ยังไง ตรงนี้เนี่ยง่ายมากเลยครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสมัครสมาชิกกับผมนะฮะ เพื่อนๆจะได้รับสิทธิประโยชน์ที่ไม่เหมือนใคร นั่นก็คือเพื่อนๆจะได้ผมเป็นที่ปรึกษา เพื่อนๆจะได้ผมเป็นหลังบ้านให้กับเพื่อนๆ เพื่อนๆออกไปทำการตลาด เพื่อนๆไปแนะนำบอกต่อ เพื่อนๆไปบอกเล่าให้กับผู้คนได้รับทราบว่าเฮ้ย Join&Coin มีอะไรบ้าง เมื่อเพื่อนๆได้รับออเดอร์หรือได้รับการสั่งซื้อจากคนที่เรารู้จักแล้ว เพื่อนๆไม่ต้องสต็อกของเองครับ เพื่อนๆไม่ต้องส่งของให้กับลูกค้าด้วยซ้ำไป หน้าที่นั้นเป็นหน้าที่ของผมครับ เพื่อนๆมีผมเป็นที่ปรึกษา เพื่อนๆมี Join&Coin เป็นผู้ที่คอย support สินค้าของ Join&Coin ที่มีคุณภาพมากกว่า 30,000 รายการครอบคลุมในด้านการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นตัวปุ๋ยเอยไม่ว่าจะเป็นตัวสินค้ายาน้ำสมุนไพรโหย่งเหิง หรือสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆ อีกมากมาย สินค้าเหล่านี้ Join&Coin เขา support ให้ครับ โดยที่เราไม่ต้องลงทุน และสินค้าทุกชิ้นมันก็จะมีคะแนน ซึ่งคะแนนเหล่านี้ก็จะส่งผลทำให้เรามีรายได้คืนกลับจากธุรกิจ Join&Coin เราอาจจะสร้างรายได้จากกำไรจากการค้าปลีกก็ได้ เพราะว่าธุรกิจ Join&Coin เป็นธุรกิจเครือข่ายครับ มันจะมีอยู่ 2 ราคาด้วยกัน นั่นคือราคาสมาชิกกับราคาทั่วไป ส่วนต่างนั้นนั่นคือกำไรจากการแนะนำบอกต่อหรือการขายของเรานะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของคะแนนครับ คะแนนเนี่ยเอาไว้สะสมปันผลตามแผนการตลาดของ Join&Coin นะครับ ถ้าเกิดเรามีรหัสสมาชิกของตัวเองแล้ว เราก็สามารถที่จะสร้างรายได้ในส่วนนี้ได้เหมือนกัน แล้วถามว่าจำเป็นต้องรักษายอดไหม ถ้าเกิดฉันสมัครสมาชิกขึ้นมา ไม่จำเป็นต้องรักษายอดนะฮะ ธุรกิจนี้สมัครครั้งเดียวตลอดชีวิตติดตัวตลอดไปครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมรายเดือน ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี ไม่ต้องต่ออายุสมาชิกใดทั้งสิ้น แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นอีกมากมาย ซึ่งโปรโมชั่นนี้ก็ส่งผลทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม ยกตัวอย่างเช่น2แถม1 เพื่อนๆซื้อ 2 แต่แถม 1 เพื่อนๆเอาไปขาย 3 ขวดได้เลย แล้วรับเงิน 3 ขวด แสดงว่าเพื่อนๆได้กำไรมาแล้ว ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะขายเท่าทุน แต่เพื่อนๆก็จะได้กำไรในขวดที่ 3 แบบเน็ตๆเลย เอาของแถมไปขายได้เหมือนกันนะครับแล้วฉันจะไปเอาสินค้าจากไหนล่ะ อันที่1ครับสินค้าของ Join&Coin มีจำหน่ายเพียงแค่สาขาของ Join&Coin เท่านั้น ซึ่งสาขาของ Join&Coin นี้นะฮะก็รับรองเพื่อนสมาชิก รับรองผู้ที่มีรหัสสมาชิก ใครที่ยังไม่มีรหัสสมาชิกไปซื้อเอง เพื่อนๆจะโดนในราคาทั่วไปนะฮะเพราะนั้นติดต่อผมนิดนึง อยากจะได้สินค้าในราคาสมาชิก เพื่อนๆต้องมีรหัสสมาชิกก่อนครับ เพื่อนๆก็ไปรับที่สาขาได้เลย เพื่อนๆจะไปซื้อมากน้อยขนาดไหน แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ เพื่อนๆอยากจะสต็อกหรือไม่อยากสต็อกหรือว่าจะพาลูกค้าไปที่สาขาของ Join&Coin เลยก็ได้ไปรับสินค้าที่นั่นเลย เพราะฉะนั้นอยู่ที่นี่เราไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องสต็อกสินค้าครับ เพราะการสต็อกสินค้ามันคือความเสี่ยงอย่างหนึ่งจริงไหมเราก็ต้องเอาเงินไปจมทุนตรงนั้น เราไม่ต้องครับ ไม่มีเปิดบิล เพื่อนๆไม่ต้องลงทุนเปิดบิลใดๆทั้งสิ้นครับ ธุรกิจ Join&Coin สมัครครั้งเดียวไม่ต้องลงทุนใหม่ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยฉันอยู่ไกลสาขาทำไงดี เพื่อนๆมีผมเป็นที่ปรึกษาไง เพื่อนๆมีผมเป็นหลังบ้าน ผมเองเนี่ยมีรหัส e-wallet ครับ มีระบบ e-wallet ของผมเอง ซึ่งระบบ e-wallet นี้นะฮะ ผมสามารถที่จะสมัครสมาชิกให้คนใหม่ หรือสั่งซื้อสินค้ากับเพื่อนสมาชิกหรือลูกค้าของเราก็ได้ เพื่อนๆอยากจะให้ผมเอาสินค้านี้ไปส่งที่ไหน มีลูกค้าอยู่นราธิวาสผมก็ส่งให้ได้ มีลูกค้าอยู่เชียงรายผมก็ส่งให้ได้ รับออเดอร์มาสิ แล้วเดี๋ยวผมคีย์สั่งซื้อสินค้าให้ แล้วการจัดส่งล่ะบริษัท Join&Coin มีระบบการจัดส่งของบริษัทเองนะครับที่ชื่อว่า JC Delivery จัดส่งถึงบ้านทั่วไทยเลยครับ รับประกันถ้าเกิดสินค้าแตกหักแบบนี้ บริษัท Join&Coin เคลมให้ 100% อันนี้ประสบการณ์ของผมเองครับ บริษัท Join&Coin ส่งเคลมให้เลย โดยที่เราไม่ต้องสั่งซื้อใหม่ ไม่ต้องสมัครใหม่ ไม่ต้องทำอะไรใหม่เลยครับ เดี๋ยว Join&Coin จัดการให้ แล้วเพื่อนๆมีผมเป็นที่ปรึกษา เพื่อนๆมีผมเป็นผู้แนะนำผมไม่ได้เก่งกว่าเพื่อนๆนะฮะ ผมเพียงแค่มีประสบการณ์มาก่อนเพื่อนๆเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นผมทราบครับว่าณตอนนี้เพื่อนๆติดขัดปัญหาอะไร และถ้าเกิดเพื่อนๆติดขัดข้อปัญหา มันจะต้องแก้ในวิธีการไหน แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแก้ไขปัญหาไม่ได้ อยากจะให้ผมปิดการขายให้ ก็มาคุยกัน มาร่วมทำงานกัน ลูกค้าอยากจะได้ข้อมูลเบื้องลึกเบื้องหลังของสินค้า เดี๋ยวผมคุยให้ แล้วเพื่อนๆก็ดูจากผมว่า เอ้ย ผมเอาข้อมูลตรงไหนไปตอบวิธีการตอบยังไง เพราะว่าเราก็จะต้องเติบโตมากขึ้น ถ้าเกิดเราอยากจะไปต่อนะฮะ เราก็ต้องเติบโตมากขึ้น เราก็ต้องทำให้เป็น เพื่อต่อไปในอนาคตเมื่อเรามีทีมงาน เรามีลูกค้า เรามีนักขายของเรา เราก็จะทำแบบนี้กับนักขายเหมือนกัน ผม support อย่างไร เพื่อนๆก็ support ต่อกับทีมงานหรือสมาชิกของเพื่อนได้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะขยายองค์กรขยายสาขาขยายเครือข่ายของเพื่อนๆได้เลย แล้วเพื่อนๆก็จะได้รับเงินปันผลจากธุรกิจ Join&Coin จากการแนะนำบอกต่อ เพื่อนๆไม่ต้องชวนคนเข้ามาทำธุรกิจก็ได้นะฮะ เพื่อนๆเพียงแค่ชวนคนเข้ามาเรียนรู้มารู้จักสินค้าของ Join&Coin ว่ามันแก้ไขปัญหาให้เขาได้ยังไง ทุกคนครับมีปัญหาหมด บางคนมีปัญหาเหมือนเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเข้ามารู้จักผมเพราะอะไร เพราะเพื่อนๆมีปัญหา แล้วสินค้าของ Join&Coin แก้ไขปัญหาให้เพื่อนๆได้เพื่อนๆประทับใจ นี่แหละครับ เราใช้วิธีการนี้ในการดึงคนเข้ามา เราไม่ต้องไปตื้องอขอขาย เราไม่ต้องไปชวนคนเข้ามาสู่เครือข่ายของเรา ไม่ต้องครับ ให้เขาอยากเข้ามาโดยปริยาย ให้เขาอยากเข้ามาเอง ด้วยการเปิดใจจากการใช้สินค้าของ Join&Coin เดี๋ยวเขาจะเข้ามาเองครับ พอทีนี้เขาจะเข้ามาเป็นลูกค้าของเรา เริ่มเป็นลูกค้าประจำ เริ่มมีรายได้จากการบริโภคของเขาเอง ขณะว่าไม่ต้องแนะนำบอกต่อใครนะ แค่บริโภคเฉยๆ สะสมคะแนนฝั่งซ้ายฝั่งขวาครบเมื่อไหร่ ก็จับคู่จ่ายรับเงินปันผลได้เมื่อนั้นเหมือนกันนะครับ แล้วพอเขาเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย ตรงนี้มันมีรายได้ได้เว้ย เราอยากจะศึกษาเพิ่มเติม เราอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติม ก็จะเข้ามาครับ ทีนี้เขาก็เข้ามาโดยปริยายครับ เข้ามาโดยที่เขาเต็มใจ ไม่ได้ชวนหรือไม่ต้องหลอกลวงให้เขาเข้ามา ไม่ต้องครับ ทำให้เขาอยากเข้ามาด้วยตัวของเขาเอง ด้วยการเปิดใจด้วยสินค้าของ Join&Coin หรือเครื่องไม้เครื่องมือของ Join&Coin อีกมากมาย เพื่อนๆจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูยุ่งยากฉันไม่เคยทำ ไม่เป็นไรครับ เพื่อนๆมีผมเป็นที่ปรึกษา เพื่อนๆมีทีม Elite SSC เป็นที่ปรึกษา เรามีเครื่องไม้เครื่องมือ เรามีระบบการเรียนการสอน เรามีระบบการวางแผน และเรามีกันและกัน ที่จะช่วยดูแลช่วยส่งเสริม ช่วยบอกเล่าช่วยพูดคุย ช่วยปรึกษาหารือ แนะนำบอกต่อว่าจะต้องทำยังไงต่อไป พูดตรงนี้นะครับ ผมไม่เคยชวนคนเข้ามาสู่ระบบ แต่คนที่เข้ามาสู่ระบบเขาเต็มใจที่จะเข้ามาเอง เพราะเขาเห็นอะไรบางอย่าง ในธุรกิจ Join&Coin เขาเห็นโอกาสในการสร้างรายได้ เขาเห็นความสะดวกสบายที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีม นี่แหละคือสิ่งที่เพื่อนๆได้ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วมันจะมีรายได้ประมาณไหนล่ะ ตอบไม่ได้ครับ เพราะว่าเพดานการสร้างรายได้ของธุรกิจ Join&Coin เนี่ยมันมีไม่จำกัดนะครับ แต่ว่าผมตอบได้ว่ามันมีรายได้ประมาณ 6 ช่องทางด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกำไรจากการค้าปลีก 20-45% แผนรายเดือน แผนรายวัน ค่าบริหารทีมรายเดือน โบนัสต่างๆนะครับ อันเนี้ยที่เราจะมีโอกาสสร้างรายได้ แล้วแต่ว่าเราจะจริงจังขนาดไหน ถ้าเกิดเราจริงจังเราก็จะมีรายได้ในส่วนนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมไม่ขอพูดตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าผมไปพูดในเรื่องของแผนการตลาด ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะลึกซึ้งและมันมีความละเอียดลอมากขึ้น พูดคร่าวๆไม่ได้ ไม่งั้นเพื่อนๆจะไม่เข้าใจ แต่เอาคร่าวๆตรงนี้ คร่าวๆจริงๆนะ ตรงนี้ครับ นั่นก็คือถ้าเกิดฝั่งซ้ายเราสะสมคะแนนครบ 3,400 คะแนน ฝั่งขวาครบ 3,400 คะแนนเมื่อไหร่จับคู่จ่ายได้ 1 คู่รับ 1,000 บาท 1 รหัสสมาชิกมีโอกาสสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง 15,000 บาทต่อ 1 ศูนย์ธุรกิจนะครับ ซึ่งคน 1 คนสามารถที่จะมีศูนย์ธุรกิจของตัวเองได้สูงสุดถึง 15 ศูนย์ธุรกิจ และ 3,400 คะแนนนี้ไม่ใช่คะแนนจากการบริโภคของเราแค่คนเดียวครับ แต่เป็นคะแนนสะสมของทุกคนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราทุกคนเลยนะครับ กินลึกลงไปแบบนี้ทุกชั้น 100% ไม่ว่าคนคนนี้เราจะรู้จักหรือไม่ ไม่ว่าเขาจะมาจากที่ไหน ก็ตาม ขอเพียงแค่เขาอยู่ใต้รหัสสมาชิกของเรา ถือเป็นสมาชิกของเราทั้งหมดเลยครับ บางคนนะฮะไม่ได้หาสมาชิกเองนะ แต่ว่าผมมีสมาชิกใหม่ ผมอาจจะโยนคนลงไปให้ เพื่อไปต่อใต้สายงานของเขา แล้วคนคนนั้นมีการบริโภค คนคนนั้นมีการแนะนำบอกต่อ มีการขยายองค์กรอย่างเงี้ย คนคนนั้นถือว่าเป็นสมาชิกของเพื่อนๆเลยนะฮะ เพราะเขาอยู่ใต้รหัสสมาชิกของเพื่อน หรือบางทีเนี่ยผมมีการซื้อของเข้าบ้านของผมเอง แต่ว่ารหัสสมาชิกของผมเต็มแล้ว คะแนนเต็ม ผมอาจจะเอามาใส่ในคนนี้ก็ได้ พอเรามาใส่คนนี้ปุ๊บคะแนนนี้จะวิ่งขึ้นมาสะสมให้กับเพื่อนๆด้วยนะ เห็นไหมครับ เราทำงานกันแบบนี้ เราทำงานกันเป็นทีม เราไม่ใช่ทำงานคนเดียว ไม่ใช่ one man show marketing เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับเมื่อสมัครสมาชิกกับผม Join&Coin ในทีม Elite SC ทีมออนไลน์เบอร์หนึ่งของบริษัท Join&Coin ของผมบุรินทร์ จันวิชัยนะครับ อันนี้ครับเห็นไหมนี่คือรายได้ที่เราจะมีโอกาสสร้างรายได้ ซึ่งจะมากจะน้อยแล้วแต่เพื่อนๆว่าเพื่อนๆตั้งใจหรือจริงจังขนาดไหน แล้วแต่ครับก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติม หรือเห็นโอกาสทางธุรกิจนะครับ ก็ติดต่อผมได้นะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วผมหวังว่าเราจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันในเร็วนี้นะครับ สวัสดีครับ